สวัสดีค่ะ พวกเรา Never Bean Club นะคะ รู้ไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ย habits การกินกาแฟของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากตั้งแต่การเข้ามาของ third wave of coffee ที่ทำให้การกินกาแฟเนี่ยก็เหมือนกับการกินไวน์ค่ะ โดยคนเราเนี่ยจะสนใจ quality value luxury rather than necessity แล้วก็สนใจในเรื่อง sustainability นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยบวกกับผลกระทบของโควิด ยิ่งทำให้ตลาดกาแฟของไทยเนี่ยเติบโตไปอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ โดยเรานะคะ Never Bean Club จะเข้าไปเป็น Technology Integrated Coffee Platform ที่จะช่วย bridge the gap between local roaster และก็ coffee lovers โดยใช้เทคโนโลยี machine learning ในการศึกษา drinking habits และก็ coffee preference เพื่อที่จะ suggest the right coffee for you ค่ะ ขอบคุณค่ะ